สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายเหมือนเดิมครับนี่ วันนี้เรามาแชร์ประสบการณ์กันนะครับว่า เลี้ยงหนูแล้ว ตลาดจะตันไหมนี่นะครับ แต่ผม ความคิดผมนะที่ผมเคยเจอมาที่ประสบมา หนูพ่อแม่พันธุ์เนี่ย มันก็จะ ถ้านั้นเมื่อก่อนนี้จะถึงจุดอิ่มตัวครับเมื่อก่อนนะ มาแต่ละฟาร์มนี่ถามกันโอ้เมื่อก่อนเขาได้กัน เดือนหนึ่ง 2-3 หมื่นอะไรเงี้ยขายพันธุ์อะไรเงี้ย นะครับ แต่ทีนี้พอ ตลาดพ่อแม่พันธุ์มัน เริ่มอิ่มตัวปุ๊บ เพราะว่าแต่ละที่ก็มีพ่อแม่พันธุ์กันเยอะเงี้ยครับ พอไปเลี้ยงปุ๊บเลยนี่ ขายพันธุ์ไม่ได้เลยเนี่ย ก็จำเป็นต้อง ขายเป็นหนูเนื้อนะครับ แต่ถ้าคนเขาทำตลาด หนูเนื้อไว้รองรับแล้วเขาก็ไม่เดือดร้อนครับแต่สำหรับมือใหม่เนี่ยที่ซื้อพันธุ์จากฟาร์มใหญ่ๆดังๆอะไรอย่างเงี้ย นะครับไปอะไรเงี้ย หวังจะขายพันธุ์แพงๆเหมือนเขาอย่างเงี้ย มันก็จะลำบากหน่อยนะครับเพราะว่าหนึ่ง เรา ยังเป็นมือใหม่ นะครับเราไม่ได้ทำตลาดไม่เหมือนเขานะครับ ของเขายอดจอง 4-5 เดือนนะครับยาวนะครับผม แต่ของเรานี่จะไปขายให้เหมือนเขาขีดละ100อะไรเงี้ย ตัวละโลกว่าขีดละ100นี่จะลำบากหน่อยนะครับ ถ้าเราไม่ทำพ่อแม่พันธุ์ทำการตลาดดีๆนะครับผม นะครับเมื่อก่อนแรกๆผมก็ขายไม่ได้นะครับผม ก็ทำตลาดเองแต่ของผมนี่จะเน้นหนูเนื้อนะครับผม หนูเนื้อเป็นหลักนะครับ ถ้าตลาดพ่อแม่พันธุ์นี่ก็ถือว่า เป็นโบนัสนะครับ มันได้กำไร เยอะจริงนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ขายได้ทุกวันเหมือนหนูเนื้อหรอกครับ หนูเนื้อนี่เราสามารถชำแหละขายได้ทุกวันมีรายได้ให้เราได้ทุกวันนะครับวันละ 4-5 ตัวอะไรเงี้ย รายได้ก็ กำไรก็ 300-400 อะไรก็ยังดีเนาะนะครับเป็นตัวละ100อะไรเงี้ย ขาย4ตัวได้400 5ตัว500อะไรเงี้ย หักต้นทุนก็300ก็ยังดีนะครับดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆเนาะ แต่ถ้าถือว่า มันตันไหมไม่ตันแต่ว่าตลาดหนูเนื้อเนี่ยไปได้สบายแน่นอนครับ หนูเนื้อเนี่ยคนกินตลอดกินแล้วมันหมดไปครับผม กินหมดเสร็จปุ๊บ เขาก็สั่งซื้อใหม่เนาะ เพราะคนกินเรื่อยๆครับนะครับ แต่พ่อแม่พันธุ์นี่เขาซื้อครั้งเดียวนะครับ เพราะว่าเขาซื้อเขาไปเลี้ยงเขาไม่ได้ไปซื้อเขาหรอกอีกละนะครับ แต่ถ้าหนูเนื้อเนี่ยลูกค้าซื้อไปปุ๊บพอ เขากินหมด เขาก็จะสั่งซื้อใหม่นะครับผม นะครับ ก็ เอาไว้เป็นแนวทางครับนะครับ ลองดู ลองเอานำไปใช้นะครับลองไปใช้กันดูได้นะครับ วันนี้ก็พามาดู น้องหนูในฟาร์มนะครับ ก็อาจจะไม่ดูทุกบ่อมันเปื้อนครับมันเปียกไปไม่ได้ <laughs> นะครับพาไปดูเจ้ายักษ์เชียงรายหน่อยนะครับ นี่ก็อยู่เป็นครอบครัวเขานะครับ ลูกหนึ่งตัวนะครับลูกโทนนะครับ อันนี้สายพันธุ์เชียงรายเลือดร้อยครับเนี่ย เชียงรายก็จะออกนะครับแดงๆดำๆนะครับ ก็ สอบถามกันได้ครับไม่ซื้อหาไม่ว่ากันนะครับ สอบถามได้ฟรีนะครับ ที่ฟาร์มก็มีไว้ให้ดูหลายรูปแบบนะครับ อันนี้เป็นเลี้ยงแบบ1 ต่อ 2นะครับฝั่งโน้นเป็นผสมก็มี ฝั่งนี้เป็นห้องขุนนะครับฝั่งห้องขุน มี4ห้องใหญ่นะครับไป8ห้องใหญ่ ฝั่งโน้นก็เป็นหนูคอนโดครับนะครับทางนู้นนะ มีไว้หลายรูปแบบไปดูนะครับ ผมก็มีทีมงานมีสาขาทั้งฝั่งไทยฝั่งลาว ผมไม่เปิดเยอะครับก็แค่19สาขานะครับ เน้นคุณภาพนะครับผมนะครับ ก็มาดูงานที่ฟาร์มได้ครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ไม่ซื้อไม่ว่ากันเนาะนะครับก็ลองเอาไปดูเป็นแนวทางนะครับ แต่ถ้าว่ามันตันไหมผมว่าไม่ตันหรอกครับหมูเนื้อยังไงก็ไปได้สบายนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้สวัสดีครับ